โอเคครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น Berserker ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับคนอื่นหรือการเล่นคนเดียวนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้ทดลองแล้วว่า การที่เราจะมานั่งสอนบล็อกทีละตัวเนี่ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย เพราะฉะนั้นและมันไม่ได้ใช้จริงด้วยนะครับ เราก็จะมาดูกัน ว่า
There are Zeds on the scope.
เราจะได้ใช้ จริงเมื่อไหร่ครับ
Must close the pod very soon.
สำหรับการบล็อก โอเค ผมจะเล่นให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปบางส่วนเกี่ยวกับ การ บล็อก damage ของตัว Scrake ไว้แล้วนะครับ แต่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เราจะมาดูกันว่า ใน wave นี้มันจะเสร็จสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ และระหว่างนั้นผมจะ ลองใช้
Last chance.
บล็อกพวกนี้ กับตัวที่ควรจะใช้นะครับ
I have to power down the pod.
เดี๋ยวจะทำให้ดู กันเลยภายใน 6 5 4 3 2 1 ยัง นะครับผม เริ่มมา
Break time's over.
สำหรับ Berserk ที่ไม่สนใจเพื่อนนะครับ
Get back to work.
เราควรจะ วิ่งครับวิ่งทั่ว
More Zeds inbound.
map เพื่อให้ monster มัน วนตามเรา ตัวที่ควรบล็อกตัวแรกที่ผมคิดก็คือ ไอ้แดงครับ ไอ้แดงนี่เป็นตัวที่ควรบล็อกอย่างมาก เพราะเวลาที่เราวิ่งหนี เวลาที่เลือดเราต่ำกว่า 30 เนี่ยครับ เราจะวิ่งหนีแดงไม่ทันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็วิ่งวนไปก่อนโอ้โหเพลงจะมันเลยและเสียงไอ้แดงก็ได้เข้ามาใกล้หูเรามากขึ้นแล้วนี่ก็ถึงเวลาที่เราโชว์การบล็อกไอ้แดงนะครับบล็อกไอ้แดง ถ้ามันมาไกลๆมันจะชาร์จตีอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันจะสุดๆอย่างนั้นนะครับ โอ้โหเนี่ยท่าเมื่อกี้ครับ มันชอบเข้ามาตีใกล้ๆอ่ะ นั่นคือท่าที่ควรบล็อก และตัวอื่น เยอะมากเลยมึง ขอวิ่งหนีก่อนนะครับ เยอะจริง เยอะจริง อย่างนี้สู้ไม่ไหว โอ้ยโอ้โหเลื่อยเลื่อยเลื่อยตูดอ่ะ โอ้โห อย่าเพิ่งวิ่งกันนะเด็กๆ ขอให้พี่ได้ ฝ่าฟันฝ่าฟัน
Done. Now finish the job.
คือไอ้แดงเนี่ย ผมเคยลองพยายามตีสู้
Allez.
ตีสู้ไม่ได้ ก็คือยังไงเราก็ต้องโดน damage จากมันสักหนึ่ง แต่ถ้าจะเอาชัวร์ก็คือ อย่างที่บอกอ่ะ ไอ้พวกเนี่ย ไอ้พวก เจอตัวใหญ่ อูตัวใหญ่หลายตัวเนี่ยไอ้แดง เนี่ยเด็กๆพวกเนี้ยเราสามารถตีมันได้เลย เพราะว่าการตีของเราอ่ะทำให้มันไม่ตีเรา ก็ไม่ต้องกดบล็อกอะไร แต่ถ้าไอ้แดงอ่ะทำให้ดูกันใหม่อย่าพึ่งสิ ไอ้แดงเนี่ยครับชาร์จมาไกลท่านั้นโคตรแรงเลย ก็คือบล็อกไว้ดีกว่า การไม่ดีกว่าแก้นะครับ โอ้โห Scrake สองตัวเลยนี่ว้า โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ขอรีเลือดกันก่อน วิ่งนะครับ วิ่งให้ได้ให้เร็วที่สุด ชวบเก็บปืนไปด้วยนะครับสำหรับ wave หน้า เพื่อนะครับ เผื่อว่าเราจะรอด ไม่เพิ่งเกิดหรอ เพิ่งเกิดบล็อกยากมาก เนี่ยหมุนจะรอดจากท่านั้นได้ โอเค นี่นะครับ เดินอ้อม ยังหมุนเนี่ย โอเค ครบแล้ว3ท่า ผมจะไม่เสี่ยงแล้วครับ ไม่เสี่ยงแล้วจริงๆ โอ้โห โคตรโหดเลย มาเกรกมึงนะครับ ฟาด3ทีตายแล้วสำหรับ
Make for the pod and gear up.
การเล่นคนเดียวสำหรับการโซโล่
You're a mess.
เมื่อกี้บล็อกครบแล้วซึ่งมันยากมากเลยนะครับสำหรับสเกรก
Get some healing.
คือถ้ามันหมุนเนี่ย พุ่งมาก็กดเลย ชัวร์กว่า แล้วก็เดินซ้ายหรือเดินขวาไปเรื่อยมันจะกันในท่าที่มันชาร์จอะชาร์จก่อนที่มันจะฟาดเราได้ สำหรับ wave ถัดไปก็คือ
Pod's closed.
แฟต
Go make a difference.
พาวนะครับ ทางที่ดีของพวกเราจัดการตัวเล็กก่อน แต่เลื่อยดันมาก่อน เพราะนั้นก็จัดการ เลื่อยก่อน จัดการ มึงนี่แหละ มึงขอทีไป โอ้โห เจอเลย ไอตัวนี้ก็ฟาด แนะนำว่าไอ้ดำอ่ะอย่าไปตีมัน ให้ยิงมันอ่ะ ไอ้ดำมันไอ้นี่ง่ายกว่า ถ้าจัดการไอ้ดำง่ายกว่า แล้วถ้าเจออีกีด โอ้โห เจอหมดเลยคอมโบวิ่งนะครับ ผมวิ่งแล้ว โอ้โห everybody say เลยไง ปิดประตู
ตายครับ
โอ้โห โคตรบ้า บ้าคลั่งมากวันนี้ ขอฮิวก่อนได้ไหม
เอาครับเอา
ทันไหมเนี่ย เคสแฟตพาวสกิตีไปแล้ว1นัด เนี่ย กรณีเยี่ยงนี้นั้น ยิงครับยิง โอ้โห ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว มาแล้ว
โอ้ไม่ไหววะ
อย่าเพิ่งมากันตอนนี้ได้ไหม คือแบบเยอะแยะไปหมดเลย พอลากไปหนึ่งเดียวเราก็ค่อยๆได้ละ ไม่ได้ ไอ้ดำนะครับ ยิงไป เป็นแม็ก เป็นแม็ก โคตร โคตร โคตรโหด มาแล้ว โอเค พร้อมสำหรับแฟตพาว แฟตพาว โอเค ไม่พร้อมแล้ว โอ้โห มันติดอะไรแบบนี้วะ ช่วยเอาเราออกไปได้ไหม รอดแล้ว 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 เย้ โอ้เกือบตายของจริง ของจริง โอ้โห ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มันสโลอะไรอ่ะ มีใครตายหรอ อ๋อ แฟนพามันฆ่าตัวอื่นนะครับ Holy crap นะครับ Holy crap โอ้ย เบื่อไอ้คีดจัง โอเค หลังจากเราวิ่งวนไปเรื่อย เจอแฟนพาอีกตัว เลือดเรามากพอที่จะสู้กับแฟตพาวได้แล้วนะครับผม แฟตตอนนี้คิดเสมอว่าทางมันโล่ง ตีหนึ่งแล้ววิ่งดิ ยังไม่ดึก ยังไม่ดึก ไม่ตีหนึ่ง โอ้ย ขอเกาะก่อน โอ้โห รุนแรงซะเหลือเกิน ถ้าเราวิ่งไปเรื่อยนะครับ เพจพาวมันจะฆ่าเพื่อนๆมันให้เราเองครับ เราไม่ต้องไปจัดการ เกลียดรูนี้มากเลยอ่ะ แม่งต้องมีอะไรมาบังแน่รีบวิ่งไปก่อนดีกว่า
Surprise, motherfucker.
อีนี่ล่ะโอ้โชคดีแฟดพาวไอตัวนี้มันเราได้จัดการมันไปนิดนึงแล้ว ยังอีกยังอีกยังอีก โอ้โหไอ้นี่อ้อมหลัง no Come on guys ตัวเละไปเลย นี่เป็นหลักการสู้ และการใช้จริง ถ้าบล็อกแฟดพาวได้นี่สุดยอดเลยนะ เพราะว่าเราจะสามารถยื้อเวลาให้เพื่อนได้ สเควกอีกแล้ว นี่ไงล่ะหลบแบบนี้เลย โอ้ยไอ้ท่านี้แม่งยากจริง แบบนี้เลยนะครับผม สุดท้ายแล้ว บอสแล้วดูสิว่าเราจะเอาชีวิตเราจากบอสอย่างไร เราจะบล็อกมันหรือเปล่านะครับ
You have been killing my test subjects.
บอสเกิดข้างหลังเรานะครับ
That is annoying. You will die now.
Come out เหรอ Come out
Time for a new experiment.
อ่ะ experience โอ้โห จะสู้ปืนกลอย่างไรนะครับ วิ่งแถวรถนี่นะครับ
I can't kill what I can't see. Defeat is inevitable. The sword.
Big boy.
Is this...
เทคนิคเดิมเทคนิคเดิม
Let me test my new nerve gas.
New Nerve Gas เมื่อไหร่เราวิ่งเลยครับ New Nerve Gas เดี๋ยวแม่ง โอ้
The strong feast upon the weak.
ขอทีนึงได้ไหมก่อนที่จะจากไปขอทีนึงได้ไหม
So I must bring out my guns.
ขอบคุณมากครับไป
Waste bullets on the likes of you.
ฮิวให้ได้เท่าเดิมนะครับฮิวให้ได้เท่าเดิมมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
Come out, come out.
โอเคเรามาอยู่ที่รถเหมือนเดิม มาแล้ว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 
Submit to me.
อย่างนิดนึงอ่ะ อย่างนิดนึง
Time for a new experiment. Let's try gas.
New experience New experience
Defeat is inevitable.
พยายามหาประตูนะครับ เพื่อที่จะได้ปิดถ้าเกิดมันยิง
Face me.
โอ้โห โอ้โห
Die, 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 die! Enough of this face. Now you Schwein can face new attacks.
หนีแล้ว
Be still.
แต่แม่งตามทันอ่ะ
Here I come, worms, for one of you. Defeat is inevitable.
โอ้
I just need one healthy meat sack. Come here.
โอ้ยเปลี่ยนแม็กอยู่โคตรน่ากลัวตอนนี้แม่งดูดเนี่ยวิ่งก่อนวิ่ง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 
My carbine did not kill you.
วิ่งวิ่งวิ่ง
I will use more gas.
โอเคเช่นเคย
More gas!
มอแก๊สวิ่งครับมอแก๊ส เหยียบหัวไปเลยมาริโอเนี่ย ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน โอเค
Perhaps some grenades will finish you.
โอเค เราต้องวิ่งหาที่ทั้งโล่งและไม่โล่ง
So,
โอเค ตอนนี้เราพร้อมแล้วสำหรับสถานที่นี้ เราจะสู้กันตรงนี้แล้ววิ่งหนี
My new nerve.
New nerve gas โอ้โห มึง ฮิวให้พร้อม เปลี่ยนแม็กให้พร้อม ก่อนที่จะบวกกันนะครับ โอเค พร้อม
Have I scared? A little explosive for
No explosive for you เลย
Just tell
โอเค ผมมาหลบตรงนี้ก่อน
fighting chance.
มาลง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 
Your death.
It's a big boy งง
Ready to die!
บอสงง
Am I meant to be impressed? Enough of this phase.
จุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Now you Schwein can face new
หนีเหมือนเดิม สายหนีอยู่แล้ว สายหนีอยู่แล้ว
Run, piglets. I will... Be still.
มึงเอาเหรอ
Sustain me.
โอเค นี่เป็นรอบที่3แล้ว รอบที่3แล้ว แปลว่าใกล้แล้ว ใกล้แล้วหนีสิ
No!
ครับหนี
You will fail! I will use everything! Everything I have! You must fail!
ไป
Scared of an ordinary.
โอ้โห โอ้โหไม่ควรเลย ไม่ควรเลย
Run.
ไม่ควรอยู่ทางตรงให้มันยิงได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ จำไว้เลย
ที่ดาวไปเมื่อกี้ปะ
โอเค พร้อมแล้วสำหรับพื้นที่แห่งนี้ โอเค
You are... Where will you go?
แห่งนี้ยังมีความแก๊สอยู่นะครับ แก๊สมาเต็ม
Bad warrior.
อุ๊ย โอเค อย่างนี้เลย ปิด
Face me! Perhaps some grenades will finish you.
โอ้โห
บนตัวเดียวครับ
Kano's finest for you.
ขอ ตายได้ก็พอ
เออ บนนี้ไหมล่ะมึง
Yes, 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 yes!
ผมไม่ใส่หมดเลย
Tis but a scratch.
หนีแล้ว โอ้โคตรโหดเลย
Time for a new experiment. Let's try gas. Enough! I shall just shoot.
มากไปนะ หนีกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ สมรภูมิทำไมเร็วจัง วะ
A little explosive.
Explosive for you โอ้โห มาเต็ม มาเต็มชวบโอเค ยังไม่ได้บล็อกบอสให้ดูเลยเนาะ ผมว่ามันเสี่ยงมากเลย เราจะมาลองดู
Me.
เฮ้ย ไม่
Let me test my new nerve gas.
นิวเนิร์ก นิวเนิร์ก โอ้โห ไปเลยไง ไม่ต้องบล็อกครับ สำหรับการบูคนเดียวนะครับ บูกับคนอื่นต้องบล็อกบอสด้วย โอ้ในสุดก็สามารถเอาชนะบอสระดับ hard ด้วยตัวคนเดียวได้แล้วนะครับ ด้วยเลเวล ด้วยเลเวล 19 นะครับ ตอนนี้ ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ลุ้นมาด้วยกันนะ แล้วก็เห็นวิธีการเล่นกาวตัวรอดที่โคตรขี้ป๊อตแบบนี้แล้วนะครับ ดีมาก <sighs> โอเค ก็ได้ประสบการณ์กันไปมากพอสมควรแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนจบนะครับ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย